IT ประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอากระเป๋าเก็บอิเล็กทรอนิกส์ Baseus มารีวิวให้ชมนะครับ ลักษณะจะคล้ายกับกระเป๋าของ UGREEN ซึ่งออกมาวางขายเร็วไล่เลี่ยกันนะครับ Baseus ออกมาก่อนเล็กน้อย ผมก็เลยสั่ง Baseus มาตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ที่เห็นเป็นกระเป๋าลักษณะคล้ายๆหนังเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเรียกว่าหนังกลับนะคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่ได้หยาบเท่าหนังกลับนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นหนังสังเคราะห์แหละดูใกล้ๆนะครับ สวยดี ค่อนข้างดูสวยดูมีมูลค่านะครับ ด้านข้างก็มีที่หิ้วแบบนี้เลยนะครับ ลองดูหนังใกล้ๆเนี่ยครับ มันเป็นหนังสังเคราะห์นะ พวกคล้ายๆหนังทำโซฟาครับ สวยดี แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ทนไหม เท่าที่ดูมูลค่าก็น่าซื้อนะครับ ตัวนี้มูลค่าอยู่ประมาณ 170-180 ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะ เห็น UGREEN แพงกว่าเล็กน้อยนะครับ ไม่แน่ใจถึงความแตกต่าง ก็เอามาให้ดูใกล้ๆว่ารายละเอียดเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลที่ได้รู้สึกสวยดี อย่างเช่นตรงนี้ซิปมีคำว่า Baseus ด้วยนะครับ สำหรับตัวซิปก็รูดง่ายครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างโอเค มาดูด้านในครับ ที่ผมใส่ก็ใส่เป็นตัวอย่างนะ ตัวนี้จะเป็นเมาส์นะครับ ผมใช้ UGREEN กับ Baseus สลับกัน ผมใส่เมาส์ได้ เมาส์ขนาดเล็ก ตัวนี้เป็น Logitech M650 นะครับ สามารถใส่ได้สบายๆ ผมใส่ถุงไปเพราะว่าต้องการให้รักษาเนื้อเมาส์ไม่ให้ขูดกับอย่างอื่น เท่านั้นเอง จริงๆใส่ได้สบายๆนะครับ พอดีเลยนะ มาดูด้านในครับ ด้านในตรงเนี้ยผมใส่อะแดปเตอร์ 65 วัตต์ได้นะครับ ใส่ขวางด้วยเนี่ยครับ ใส่ขวางด้วยแบบนี้เลยนะ ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ ส่วนถัดมาผมใส่อะแดปเตอร์ตรงนี้ด้วยเมื่อสักครู่ มีหูฟังนะครับ หูฟังใส่ได้ ใส่แนวนี้ได้เลยเนี่ยครับ บริเวณด้านข้างสวยดี ด้านในจะเป็นกึ่งๆ คล้ายๆผ้าร่มนะครับ แล้วบริเวณด้านข้างตรงนี้ก็ใส่สายชาร์จได้ จะเย็บมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้ว ตรงกลางก็เป็นช่องค่อนข้างใหญ่ สามารถใส่อะไรก็ได้นะครับ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันซ้ายกับขวาเหมือนกัน จะเป็นตาข่าย แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ดูใกล้ๆเนี่ยครับ ผมก็ใส่สายชาร์จทั้งคู่เลย จริงๆสามารถใส่บัตรเครดิตได้ใส่อะไรได้ ขนาดเนี่ยผมว่าใส่ power bank ขนาดเล็กได้สบายๆนะครับ สวยดี โดยเฉพาะหนังด้านนอกเนี่ยให้ความรู้สึกว่ามันดูมี value มันดูหรูอะครับ ตัวนี้นะ เวลาเรารูด เนี่ยครับ สวยดี ถ้าเกิดเราหิ้วก็หิ้วแบบเนี้ยเนี่ยผมหิ้วได้นะครับ สบายๆ สวย ก็ดูคุ้มค่าดีนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะเอามาใส่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ขนาดกลางๆ ถือว่าไม่ใหญ่มาก แนวยาวนะครับ มาดูแนวยาวนิดนึง แนวยาวประมาณ 18 เซนนะครับ 18 เซนติเมตร ส่วนแนวสูงนะครับ แนวสูงก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณ 11 เซนนะครับ ถ้าวัดดีๆก็จะประมาณ 11 เซน ประมาณนี้นะ 11 เซนนะครับ ส่วนความหนา ถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่มากครับ หนาโดยรวมนะครับ เท่าที่ประเมินด้วยสายตาอยู่ที่ประมาณ 7 เซน คุณก็เข้าไปดูสเปคตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมใส่เอาไว้ให้นะครับ สามารถลิงก์ไปที่ร้านค้านี้ได้เลย ปกติก็เป็น Baseus Official นี่แหละครับที่ผมซื้อมานะครับ ก่อนหน้านี้อ่านสเปคก่อน แล้วก็ตัดสินใจดูว่าจะพอดีหรือเปล่า พอได้มาเนี่ยก็สามารถใส่อิเล็กทรอนิกส์ได้เหล่านี้นะครับ แต่ใส่สายชาร์จไม่ได้เพราะว่าสายชาร์จมันยาวกว่านะครับ สายชาร์จมันยาวถึงนี่เลย ชาร์จโน้ตบุ๊กนะใส่ไม่ได้พวกอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าใส่สายชาร์จมือถือได้อะแดปเตอร์มือถือได้ปกติพวกนี้เลยนะครับ ผมชอบตรงวัสดุนี่แหละ วัสดุให้ความหรูหรามาก เป็นหนังสังเคราะห์ เข้าใจว่าเป็นหนังชุดเดียวกับโซฟาครับ โซฟาที่เราซื้อกันทั่วไปทุกวันนี้จะเป็นหนังตัวนี้แหละ สวยจริงๆ ดูใกล้ๆนะครับ ดูเนื้อความเป็นหนังนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าโฟกัสชัดๆเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นการปั๊มมาเหมือนปั๊มความร้อนใส่หนังครับ ให้ความหรูดี สวยมาก โอ้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยครับ ปกติผมก็ชอบหนังอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่หนังแท้หนังวัวอะไรพวกนี้ แต่มันเป็นหนังสังเคราะห์ที่ดูดีมากๆนะครับ รายละเอียดดูดีสวย ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ตามลิงก์เข้าไปดูอ่านคอมเมนต์ อ่านดูสเปค อ่านรายละเอียดก่อนนะครับ เทียบหลายๆยี่ห้อนะ เทียบหลายๆร้านนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะเลย ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ